สวัสดีครับผมดร.กัน สุรสารครับ ประเด็นของการพูดคุยในวันนี้ ก็จะยังคงเป็นการพูดคุยในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ ท่านอดีตนายกรัฐมนตรีคือคุณทักษิณอยู่นะครับ เพราะก็ยังเป็นประเด็นร้อนครับเป็น Talk of the Town ที่ใครๆก็ วิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้กันนะในมุมมองแล้วก็ในความคิด ที่แตกต่างหลากหลายกันนะครับ การพูดคุยของผมในวันนี้ผมตั้งชื่อประเด็นเอาไว้ว่าไม่มี ทางไหน ที่รอด ไม่มีทางไหนหรือไม่มีทางใดที่รอดก็ตามแต่ครับ การพูดคุยนั้นผมก็จะพูดคุยโดยใช้ flow chart อันนี้นะครับ อันนี้เป็น flow chart นะครับหรือเป็นแผนภูมิก็ได้ครับเป็น flow chart นะที่แสดง ความเป็นไปได้ครับ นะของปลายทางของคุณทักษิณ นะเพราะนั้นนี่เป็น flow chart นะครับผมจะอธิบาย นะความเป็นไปได้ของปลายทางของคุณทักษิณครับภายใต้ประเด็นที่ผม ตั้งชื่อเอาไว้เมื่อกี้นี้ว่าไม่มีทางไหนหรือไม่มีทางใดนะครับที่ รอดก็คือไม่มีทางไหนเลยที่คุณทักษิณจะรอดนั่นเองนะครับเราเริ่มต้นกันเลยนะครับ เริ่มต้นกันที่ เอาชื่อแผนภูมิก่อนหรือชื่อ flowchart ก็ได้ครับแผนภูมิหรือ flowchart นี้แสดงความเป็นไปได้ของปลายทางของคุณทักษิณครับ เริ่มต้นกันที่หมายขังของศาล ที่มีหมายขังจำคุกคุณทักษิณ1 ปีเมื่อคดีถึงที่สุดแล้วนะครับ ต้องขอเรียนนะครับว่าผมจะไม่ลงไปในรายละเอียดเพราะถือว่ารายละเอียดทั้งหลายที่เกี่ยวกับเรื่องของคุณทักษิณนั้นน่าจะเป็นที่รู้กันดีของคนไทยทั้งประเทศอยู่แล้วนะครับ เมื่อศาลมีหมายขังจำคุกคุณทักษิณ1 ปีโดยคดีถึงที่สุดแล้วนะครับ คุณทักษิณก็จะถูกนำตัวไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ เนี่ยตาม flowchart นี้เลยนะครับ ซึ่งเมื่อคุณทักษิณนะถูกส่งตัวไปยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพแล้วเนี่ยนะครับ มันก็มีเส้นทางอยู่2เส้นทางที่ มีความจริงมีเส้นทางเดียวแหละครับ นะก็คือถ้าเกิดว่าเรือนจำพิเศษกรุงเทพนั้นปฏิบัติตามหมายขัง ของศาล คุณทักษิณก็จะถูกนำตัวไปขังคุกไว้เป็นเวลา1 ปี นะที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ ซึ่งถ้าเป็นไปตามนี้มันก็คือจบถูกไหมครับ stop นะหรือ end จบครับถ้าเป็นไปตามนั้นแต่ปรากฏว่า ในความเป็นจริงนั้น เรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ยกลับไม่ได้ส่งตัวคุณทักษิณ ไปติดคุกตามหมายขังของศาลไว้ที่เรือนจำนะครับ แต่ว่า ได้มีการส่งตัวคุณทักษิณเนี่ยไป อยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจครับ นะแล้วก็อยู่อย่างยาวนานเลยนะครับตามรายงานของกสม.นั้น181 วันครับแน่นอนครับกระบวนการนี้ก็มีกระบวนการส่งตัวนะจากคุณทักษิณจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพไปยังโรงพยาบาลตำรวจก็มีกระบวนการในการรับการส่งเกี่ยวข้องกับแพทย์นะไม่ว่าจะเป็นแพทย์จากเรือนจำ พิเศษกรุงเทพ หรือเป็นแพทย์จากโรงพยาบาลตำรวจก็ต่างก็เกี่ยวข้องกันนะครับ โดยเหตุผลนะที่เรือนจำพิเศษนำมาใช้อ้างในการส่งตัวคุณทักษิณไปยังโรงพยาบาลตำรวจนั้น นะก็อ้างว่าคุณทักษิณนั้นป่วยหนักวิกฤตครับ ป่วยหนักวิกฤตจนกระทั่งถ้า เอาตัวไว้ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพนั้นอาจจะทำให้คุณทักษิณนั้นเสียชีวิตได้ก็ส่งไปครับ คือคุณทักษิณนั้นไปอยู่เรือนจำพิเศษที่กรุงเทพเนี่ยนะครับหลังจากการรายงานตัวที่ศาลแล้วในวันที่เดินทางเข้ามาประเทศไทยนั้นก็อยู่ไม่นานครับเพราะแป๊บไม่ถึง24ชั่วโมงครับ นะก็ถูกส่งตัวไปโดยอ้างเหตุผลว่าคุณทักษิณนั้นมีอาการป่วยหนักป่วยวิกฤตนะครับกับการอ้างกฎกระทรวงครับกฎกระทรวงของที่ใช้อยู่กับกรมราชทัณฑ์ ก็ส่งตัวคุณทักษิณไปทันทีนะครับ โรงพยาบาลก็รับตัวไว้แล้วก็ส่งตัวคุณทักษิณไปอยู่ที่ห้อง VVIP ที่ชั้น 14 ของโรงพยาบาลตำรวจด้วยเหตุผลที่น่าจะสอดรับกันกับเหตุผลที่ถูกส่งตัวมาจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพก็คือป่วยหนักวิกฤต นะครับก็ส่งตัวมานะครับ ทีนี้เนี่ยเรื่องนี้เนี่ยปรากฏว่าคุณทักษิณนั้นอยู่ที่ โรงพยาบาลตำรวจยาวนานถึง180 วันก็มีคนเขาสงสัย ก็ไปร้องครับไปร้องที่กสม.สงสัยนะครับก็ไปร้องกสม.กสม.ก็ทำการไต่สวนสอบสวนในทางลับ นะจนกระทั่งได้ความชัดเจนก็นำออกมารายงานต่อสาธารณชน ในรายงานของกสม.นั้นก็สรุปว่า กสม.เห็นว่าการกระทำของเรือนจำพิเศษกรุงเทพ กับโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยนะครับอาจจะเป็นการกระทำที่ขัดต่อหลักสิทธิมนุษยชนครับ ในการที่จะอำนวยความสะดวกให้กับผู้ต้องขังคือคุณทักษิณเนี่ยนะครับทำให้คุณทักษิณนั้นได้รับ ความสะดวกมากกว่าผู้ต้องขังอื่นๆนะแล้วก็กสม.ยังบอกว่า ตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะ นะคุณทักษิณนั้นอาจจะไม่ได้ป่วยหนักวิกฤตจริงนะถึงขั้นต้องอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจอย่างยาวนานถึง181วันครับนะไม่สามารถกลับไปถ้าป่วยก็ไปอยู่โรงพยาบาลของเรือนจำหรือไม่ก็กลับไป ถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ นี่ก็เป็นรายงานของกสม.โดยสรุปนะครับแล้วกสม.ก็ส่งรายงานดังกล่าวนั้นไปให้ปปช.
นะเพราะว่ามันมีข้าราชการที่เข้าข่ายกระทำความผิดอยู่ด้วยครับก็ส่งให้ปปช.ไปทำการสืบสวนไต่สวนตามบทบาทและตามหน้าที่ของปปช.ต่อไป นะครับแล้วก็ยังส่งไปให้กับแพทยสภาครับเพราะว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับแพทย์ไม่ว่าจะเป็นแพทย์จากโรงพยาบาลเรือนจำกับแพทย์จากโรงพยาบาลตำรวจก็ตามก็ส่งไปให้แพทยสภา นะเพื่อพิจารณาไต่สวน ทวนความดูว่าแพทย์ที่เกี่ยวข้องนั้นเรียกว่ามีการกระทำอันเป็นการ ผิดจรรยาบรรณทางวิชาชีพของแพทย์หรือไม่ นะครับนี่ก็คือ รายละเอียดที่มาที่ไปคร่าวๆนะครับ ทีนี้เรื่องก็อยู่ในมือของแพทยสภาก็หลายเดือนนะครับ นะ แพทยสภาก็ตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมาไต่สวนทวนความจนกระทั่งคณะอนุบอกว่าการไต่สวนนั้นเสร็จสิ้นแล้ว 99% 99.99% แล้วก็จะส่งไปให้คณะกรรมการแพทยสภาพิจารณา นะครับผู้คนก็ติดตามเรื่องนี้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สังคมอยากรู้ครับว่าผลการพิจารณาของคณะอนุกรรมการแพทยสภานั้นจะออกมาเป็นอย่างไรครับและในที่สุดนั้นแพทยสภาจะ มีมติออกมาเป็นอย่างไรครับ ทีนี้ในส่วนของ เรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ยนะครับ ก็มีคนไปร้องครับไปร้องที่ไหนครับก็ร้องที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองตั้งข้อสงสัยว่าเรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ยนะครับ นะ อาจจะ ไม่ได้ปฏิบัติตามหมายขังของศาล นะครับคือถ้าปฏิบัติตามหมายขังของศาลนั้นจะต้องส่งตัวคุณทักษิณไปติดคุก1ปีที่เรือนจำแต่การส่งตัวไปไว้ที่โรงพยาบาลตำรวจอย่างยาวนานถึง181วันโดยอ้างกฎกระทรวงนั้น น่าจะเป็นการกระทำที่ เป็นการขัดต่อหมายขังของศาลครับเพราะว่าเขาตั้งข้อสงสัยว่าเรือนจำพิเศษกรุงเทพนั้นนะได้ขออนุญาตศาลในการส่งตัวคุณทักษิณไปอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจหรือไม่เขาก็ไปร้องที่ไหนร้องที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของนักการเมือง ศาลพิจารณาแล้วก็มีคำสั่งบอกว่าอ้าวผู้ร้องนั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะร้อง เนื่องจากว่าไม่ได้เป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรงแต่ความปรากฏต่อศาล ว่าสิ่งที่ผู้ร้องร้องมานั้นนะความปรากฏต่อศาลว่าเอ๊ะ นะผู้ต้องขังคือคุณทักษิณนั้นอาจจะไม่ได้อยู่ในคุก ตามหมายขังของศาลหรือความปรากฏต่อศาลจนศาลสงสัยว่าเรือนจำพิเศษกรุงเทพนั้นอาจไม่ได้ปฏิบัติตามหมายขังของศาลก็ได้ศาลก็เลยรับเรื่องไว้ไต่สวนเอง เมื่อศาลรับเรื่องไว้ไต่สวนครับศาลก็สั่งครับสั่งให้โจทก์และจำเลยในคดีดังกล่าวนั้นรวมถึงผบ.เรือนจำพิเศษกรุงเทพอธิบดีราชทัณฑ์และแพทย์ใหญ่ของโรงพยาบาลตำรวจนั้นชี้แจงข้อเท็จจริง พร้อมทั้งส่งหลักฐานที่เกี่ยวข้องมาให้ที่ศาลฎีกาภายใน 30 วันดูเหมือนว่าจะครบกำหนดวันที่ 30 เดือนพฤษภาคมปลายเดือนนี้ครับแล้วก็ศาลนัดพร้อมครับนัดพร้อมวันที่ 13 แล้วก็จะอาจจะมีการไต่สวนด้วยในวันที่ 13 มิถุนายน 2568 อันนี้ก็ยังไม่ถึงนะครับนะก็เดือนหน้าครับ แต่ว่ามันมีความคืบหน้าที่แพทยสภาครับ เพราะว่าในที่สุดนั้นนะผลการพิจารณาของคณะอนุกรรมการที่แพทยสภาตั้งขึ้นนั้นก็ส่งเข้าสู่ที่ประชุมของคณะกรรมการแพทยสภาเมื่อวันที่ 8 นะครับที่ผ่านมา แล้วก็ แพทยสภานั้นมีมติด้วยเสียงข้างมาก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 คือมากหลายตัวนะครับนะจากการออกมาชี้แจงของท่านอุปนายกนะ ของคณะกรรมการแพทยสภาท่านที่1นั้นท่านบอกว่า มตินั้นเป็นมติเสียงข้างมาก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 หลายตัวนะครับมตินั้นว่ายังไงครับมตินั้นก็บอกว่านะฮะ คณะกรรมการแพทยสภานั้นนะครับมีมติสั่งลงโทษครับ นะลงโทษแพทย์ที่เกี่ยวข้อง ทั้งจากโรงพยาบาลตำรวจ แล้วก็ทั้งจากโรงพยาบาลของ ราชทัณฑ์ครับ โดยนะครับลงโทษนะตักเตือนแพทย์นะหนึ่งท่านจากโรงพยาบาลของราชทัณฑ์ นะ ในกรณีออกใบประกอบวิชาชีพนะครับเวชกรรมที่ไม่ได้มาตรฐานเกี่ยวกับการส่งตัวซึ่งใน โอกาสต่อมานั้นนะ ก็คือการเรียกว่า ออกใบส่งตัวล่วงหน้าครับคือยังไม่มีการตรวจคนไข้แต่ก็ออกใบส่งตัวล่วงหน้าไปแล้วอันนี้คือ1ท่านนะครับตักเตือนครับ กับลงโทษแพทย์อีก2ท่าน2คน นะลงโทษพักใบอนุญาตอันนี้เป็นโทษหนักนะครับพักใบอนุญาตนะครับ แพทย์จากโรงพยาบาลตำรวจครับในว่าท่านหนึ่งเป็นแพทย์เฉพาะทางอีกท่านหนึ่งเป็นแพทย์ออร์โธปิดิกครับ นะซึ่งตอนแรกนั้นก็ไม่มีการเปิดเผยชื่อแพทย์แต่ประการใดนะครับแต่ว่าเรื่องนี้ก็ไม่เหนือความสามารถของบรรดาผู้สื่อข่าวไปได้แล้วครับนะก็สามารถที่จะขุดคุยจนทราบว่าแพทย์ทั้ง3ท่านนั้นชื่อเสียงเรียงนามอะไรบ้างนะครับ แพทย์2ท่านที่ถูกพักใบอนุญาตนั้นนะก็ จากฐานความผิดที่บอกว่าให้ข้อมูลในเอกสารทางการแพทย์ ที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง แล้วก็ ทางท่านอุปนายกที่ออกมาแถลงข่าวนั้นก็บอกว่าในกรณีของการป่วยวิกฤตของคุณทักษิณนั้นนะครับมันไม่มีหลักฐานเชิงประจักษ์ใดๆที่จะชี้ให้เห็นได้อย่างชัดเจนว่าคุณทักษิณนั้นป่วยหนักวิกฤตจริงครับ อันนี้ก็เป็นผลการพิจารณาของคณะกรรมการแพทยสภาที่ออกมานะเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ครับ เมื่อมีความชัดเจนอย่างนี้ของแพทยสภาถึงแม้ว่ากระบวนการจะยังไม่เสร็จสิ้นครับเพราะว่าผลของมตินี้จะต้องถูกส่งไปยัง ประธานพิเศษแพทยสภาคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับ ก่อนนะครับให้พิจารณาถ้ารัฐมนตรีเห็นด้วยไม่มีการวีโต้ ก็ ส่งกลับมาครับก็จะมีความสมบูรณ์ในมติของแพทยสภาครับซึ่งรัฐมนตรีนั้นอาจจะวีโต้ก็ได้นะหรือไม่วีโต้ก็ได้ครับ นะหรือแพทย์ที่ ได้รับคำสั่งนะหรือ มีผลพิจารณาที่ถูกลงโทษนั้นอาจจะไปร้องศาลปกครองก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะครับตรงนี้นะครับอันนี้ก็จบไปแล้วหนึ่งที่นะครับตรงนี้เราทำให้ เรื่องราวของชั้น 14 ของคุณทักษิณนั้นนะมันสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั้งแผ่นดินทีเดียวนะครับเพราะว่า ผลหรือมติของแพทยสภาตรงนี้ครับมันไปทางไปทะลุทะลวงครับ ไปทะลุทะลวง การพิจารณาขององค์กรทั้งหลายที่มันคาราคาซังอยู่ครับเช่น มันจะช่วยให้การพิจารณาของปปช.ซึ่งพิจารณาเรื่องนี้อยู่ครับ นะเรื่องในมือปปช.นั้นอนุกรรมการปปช.นั้นชี้มูลไปแล้วนะครับชี้มูลข้าราชการ12 คน นะแล้วก็ส่งเรื่องเข้าที่ประชุมใหญ่ของปปช.ปปช.ก็ตั้งองค์คณะขึ้นมาครับนะพิจารณาเรื่องนี้แต่ยังไม่มีความคืบหน้าแต่ผลของแพทยสภาตรงนี้น่าจะช่วยทำให้ปปช.นั้น นะ ชี้มูลได้ง่ายขึ้นตัดสินใจได้ง่ายขึ้นครับ นอกจากนี้เรื่องราวของชั้น 14 นั้นเนี่ยนะกสม.เนี่ยยังรับเรื่องจากคนที่เข้ามาร้องครับแต่เรื่องที่คนที่มาร้องนั้นน่ะไม่อยู่ในขอบข่ายที่กสม.จะพิจารณาได้ก็เลยไปส่งเรื่องนั้นไปยังผู้ตรวจการแผ่นดิน นะเพื่อให้ผู้ตรวจการแผ่นดินนั้นพิจารณาและส่งเรื่องไปยังศาลปกครอง เพราะฉะนั้นการที่แพทยสภามีมติอย่างนี้ออกมานั้นผมว่าจะทำให้ผู้ตรวจการแผ่นดินนั้นตัดสินใจได้เร็วขึ้นหรือไม่ครับที่จะส่งเรื่องดังกล่าวนั้นไปยังศาลปกครอง เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เรื่องเดียวครับมันกลายเป็น เรื่องที่ทำให้ หนทางที่มันดูเหมือนจะตันหรือมันขยับตัวไปได้ช้านั้นน่ะมันเดินไปได้เร็วขึ้นครับครับ อันนี้โอเคจบแล้วนะครับเพราะว่า มติของแพทยสภานั้นถือเป็นที่สุดครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอีกแล้วนะนั่นก็คือตัดสินลงโทษแพทย์3คนนะแล้วก็ตักเตือน1แล้วก็พักใบอนุญาต2ครับส่วนชื่อนั้นหาได้ครับนะไปหาดูได้ในทางโซเชียลครับทีนี้มาดูเรื่องที่มันอยู่ในมือของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของนักการเมือง เรื่องนี้ศาลท่านบอกว่าความปรากฏต่อศาล ไอ้ความปรากฏต่อศาลเนี่ยหมายความว่าศาลท่านน่าจะ มองเห็นครับว่า มีการไม่ปฏิบัติตามหมายขังของศาล นะในกรณีของคุณทักษิณ ความปรากฏแต่ว่าเรื่องนี้นะผมบอกว่าไม่เพียงปรากฏต่อศาลเท่านั้นนะแต่ยังปรากฏกับ ประชาชนโดยทั่วไปที่เป็นวิญญูชนทั้งหลายเขารู้กันหมดครับว่าคุณทักษิณนั้นนะไม่ได้อยู่ติดคุกอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพเลยแต่ไปอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจตั้ง181วันอยู่จริงหรือไม่จริงไม่รู้แต่ว่าชื่ออยู่ที่นั่นแหละครับ อันนี้ก็รอครับนะแต่ว่า โดยส่วนตัวนั้นผมมองว่า ความที่ปรากฏต่อศาลเนี่ยนะประกอบกับมติของแพทยสภานั้นนะครับ นะผมก็ค่อนข้างจะเชื่อมั่นหรือมั่นใจนะครับว่ามีความเป็นไปได้สูงครับ ที่ในที่สุดนั้นผลการไต่สวนของศาลฎีกานั้นนะครับก็จะ ไม่ช้าครับเพราะว่ามีความชัดเจนนะจากมติของแพทยสภาแล้วก็ มติทางข้อกฎหมายที่ทางเรือนจำพิเศษกรุงเทพนำมาใช้ในการส่งตัวคุณทักษิณไปยังโรงพยาบาลตำรวจมันมีความชัดเจนทางข้อกฎหมายอยู่แล้วว่าเรือนจำนั้นขออนุญาตศาลหรือไม่ นะก็เพียงแต่เรียกศาลไปไต่สวนว่า ทางผบ.เรือนจำหรืออธิบดีกรมราชทัณฑ์นั้นขออนุญาตศาลหรือเปล่าครับซึ่งมันก็มีความชัดเจนอยู่แล้วครับว่าไม่ได้ขออนุญาตถ้าเป็นอย่างนี้ก็มีความเป็นไปได้สูงครับที่ศาลฎีกาจะมีคำสั่งว่าการกระทำหรือการดำเนินการของเรือนจำพิเศษกรุงเทพก็ดีหรืออธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็ดีนั้นไม่เป็นไปตามกฎหมาย ก็คือเรียกว่าไม่เป็นไปตามหมาย ขังของศาลครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับที่ศาลฎีกาจะสั่งให้คุณทักษิณนั้นกลับไปติดคุกที่เรือนจำจนครบกำหนดเวลา1ปีตามหมายขังของศาลครับ นี่แหละครับนี่คือ flow chart ครับ นะ ผมจึงบอกว่า จาก flow chart นี้ครับไม่ว่าจะมองเส้นทางไหนก็ตามแต่นั้นในที่สุดครับคุณทักษิณก็จะไม่มี เส้นทางใดที่จะรอดไปได้เลยครับ ทีนี้มาดูตรงนี้ครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับก่อนที่จะถึงวันที่ 13 เดือนมิถุนายนนั้นนะเนื่องจากความปรากฏชัดเจนที่แพทยสภาแล้วนะครับมันสร้างแรงสะเทือนเลื่อนลั่นจนกระทั่งคุณทักษิณเองนั้นปกติก็ไม่พูดถึงเรื่องนี้อยู่แล้วครับนะหรือแม้แต่คนรอบๆตัวคุณทักษิณที่เป็นคนใกล้ชิดนะก็ไม่พูดถึงเรื่องนี้ครับนะแต่ว่าตรงนี้แหละครับมันเป็นปัญหาที่คุณทักษิณต้องตัดสินใจครับว่า จะเดินหน้า นะหรือตัดสินใจอย่างไรในเรื่องนี้ครับมันก็มี เรียกว่า เหตุการณ์ที่มาคั่นตรงนี้อยู่ครับ ผมใช้คำหนีกับไม่หนีครับ ชัดเจนนะครับหนีก็คือ เรียกว่า หนีออกไปนอกประเทศครับไม่หนีก็คืออยู่ในประเทศนะแล้วก็เข้าสู่กระบวนการการไต่สวนของศาลฎีกาแต่ไม่ว่าจะหนีออกไปนอกประเทศหรือไม่หนีนะเข้าสู่กระบวนการไต่สวนก็ตามแต่ในที่สุดนั้นมันก็ออกมาเส้นทางเดียวกันคือไปจบที่ คุณทักษิณนั้นจะต้องถูกส่งตัวไปคุมขังอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพนะเป็นเวลา1ปีตามหมายขังของศาลอันนี้ผมบอกว่าถ้าศาลฎีกานะครับ นะจากการไต่สวนนั้นศาลเห็นว่าเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะดำเนินการส่งตัวคุณทักษิณไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจนั้นไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ นี่ครับเห็นนะครับนี่คือ ความเป็นไปได้ครับ ที่ จะเป็นปลายทางของคุณทักษิณ นะก็คือไม่ว่าจะมองในเส้นทางไหนก็ตามนะครับคุณทักษิณนั้นจะไม่มีวันรอดไปได้เลยครับ ครับเรื่องนี้นะครับดูตามโฟลว์ชาร์ตนี้ก็น่าจะชัดเจนครับแต่ว่าก่อนจะจบนั้นผมมีหมายเหตุที่เกี่ยวข้องนะกับเรื่องนี้อยู่4ข้อเดี๋ยวเล่าให้ท่านฟังนะครับหมายเหตุข้อที่1นั้นก็จะเป็นหมายเหตุที่อยู่ตรงนี้ครับตรงแพทยสภา นะหมายเหตุข้อที่2นั้นจะอยู่ตรงศาลฎีกานะครับส่วนหมายเหตุข้อ3กับ4นั้นก็ไม่อยู่ในโฟลว์ชาร์ตนี้นะครับ หมายเหตุตรงแพทยสภาข้อที่1เนี่ยนะครับ ผมหมายเหตุเอาไว้ว่าผลการพิจารณาของแพทยสภานั้นเป็นการพิจารณานะลงมตินะเป็นเสียงข้างมากมากมาก นะซึ่งเป็นข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์ครับ หากยังมีการวีโต้ นะโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนั้นนะการวีโต้นั้นอาจจะวีโต้ได้ในส่วนที่เป็นผลของการลงโทษนะในแง่ของความหนักเบาของการลงโทษครับกับ ลำดับกับเวลานะฮะเวลาของการลงโทษว่าจะลงโทษเช่นพักใบอนุญาตเนี่ยจะพักเป็นเวลากี่ปีกี่หรือกี่เดือนหรือกี่วันอะไรก็ตามแต่นะครับเท่านั้นครับแต่ว่าไม่น่าจะไปวีโต้ในส่วนที่เป็นข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์ นะเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่า นะมติดังกล่าวนั้นเป็นมติเสียงข้างมากมากมากของคณะกรรมการแพทยสภาซึ่งเป็นผู้ทรงคุณวุฒิทั้งสิ้นครับ นั้นผมมองว่ามันไม่น่าจะมีเหตุผลอะไรที่จะไปวีโต้นะครับนะในผลการพิจารณาของ คณะ กรรมการแพทยสภาครับ แล้วก็ผมยังเชื่อนะครับว่าแพทย์ที่ถูกลงโทษนะตามมติของแพทยสภานั้นไม่น่าจะตัดสินใจที่จะไปร้องต่อศาลปกครองครับ เพราะว่าผมเชื่อว่านะโอเคครับการไปร้องนั้นเป็นสิทธิ์นะครับแต่ว่า เมื่อไปร้องนั้นผมเห็นว่ามีความเป็นไปได้สูงครับที่ศาลปกครองจะไม่รับเรื่องร้องนั้น ส่วนการวีโต้หรือไม่วีโต้นั้นก็เป็นสิทธิ์ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับ วีโต้ก็ได้แต่ว่าวีโต้ไปก็เป็นการวีโต้ทางการเมืองเป็นการที่จะไปลดลาวาศอกเรื่องของ การลงโทษครับจะพักนะใบอนุญาตให้เบาลงมาหรือให้มันหนักขึ้นก็เป็นไปได้ครับนะยกเลิกใบอนุญาตก็ได้หรือให้เบาลงก็ได้ครับ นะหรือว่าพักใบอนุญาตแค่2ปีจะลดขอให้ลดลงมา1ปีอันนี้ก็เป็นความเป็นไปได้ของการวีโต้ทั้งนั้นนะครับ นะเป็นการวีโต้ทางการเมืองครับแต่ถ้าเป็นการวีโต้ผลการพิจารณาทางการแพทย์ที่เป็นวิทยาศาสตร์นั้นผมว่าไม่น่าจะมีเหตุผลจะไปชี้แจงที่จะวีโต้ได้นะครับ หมายเหตุข้อที่2ครับตรงนี้ครับอยู่ตรงศาลฎีกาแล้วก็มีวันที่13มิถุนายนเนี่ยนะครับ หมายเหตุตรงนี้ผมบอกว่า ความที่ปรากฏต่อศาลนะซึ่งศาลพูดประโยคนี้นะครับ ผมว่าความที่ปรากฏต่อศาลนั้นนะครับไม่เพียงแต่ปรากฏต่อศาลเท่านั้นนะครับแต่ยังจะปรากฏกับประชาชนที่เป็นวิญญูชนโดยทั่วๆไปอยู่ด้วยนะครับเพราะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้มันก็มีความเป็นไปได้ถูกไหมครับสูงทีเดียวครับนะที่ศาลฎีกานั้นอาจจะเห็นว่าการกระทำของเรือนจำพิเศษกรุงเทพนั้นไม่ชอบด้วยกฎหมาย นะเป็นการไม่ปฏิบัติตามหมายขังของศาลนะครับ ก็ถือว่า เป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายแล้วกันครับอันนี้ก็เป็นหมายเหตุประการที่2มีความเป็นไปได้สูงครับ ที่ศาลจะเห็นว่าเรือนจำพิเศษกรุงเทพนั้นไม่ปฏิบัติตามหมายขังของศาลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้วยข้อกฎหมายก็ดีหรือเป็นด้วยหลักฐานเชิงประจักษ์ตามที่ศาล เห็นก็ดีนะครับ ครับหมายเหตุประการที่3ครับ นะ ผมเขียนเอาไว้ว่า เมื่อ การป่วยหนักวิกฤตของคุณทักษิณเนี่ยนะครับแพทยสภานั้นมีมติว่ามันไม่มีหลักฐานเพียงพอซึ่งถ้าจะแปลกันนะอย่างตรงไปตรงมาก็คือการป่วยหนักของคุณทักษิณนั้นนะครับไม่จริงนะครับมันป่วยหนักไม่จริงนะเพราะว่าแพทย์บอกว่าไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะ ชี้ได้ว่าคุณทักษิณนั้นป่วยหนักวิกฤตจริงครับ เพราะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้เรือนจำพิเศษกรุงเทพก็ไม่น่าที่จะมีเหตุผลอะไร นะที่จะนำไปใช้ในการอ้างส่งตัวคุณทักษิณไปอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจครับ รวมถึงการอ้างกฎกระทรวงนั้นนะที่ไม่มีการขออนุญาตต่อศาลในการที่จะส่งตัวคุณทักษิณไปอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจนั้นมันก็ไม่ชอบด้วยกฎหมายอยู่แล้วครับเมื่อเป็นดังนี้ก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับที่คุณทักษิณเนี่ยนะครับจะต้องถูกส่งตัวกลับไปอยู่ที่ คุกครับไปติดคุกครับนะตามหมายขังของศาลนะครับนี่เป็นหมายเหตุข้อที่3ครับ หมายเหตุข้อที่4ครับข้อสุดท้าย หมายเหตุข้อนี้เขาเขียนว่าถ้าผลของการ ไต่สวนของศาลฎีกาเป็นไปตามข้อที่3ที่ผมกล่าวมาเมื่อครู่นี้นะครับ บุคคลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคุณทักษิณนะครับถ้าจะพูดสั้นๆก็คือเรื่องชั้น 14เนี่ยนะครับซึ่งก็มีมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นอดีตนายกเศรษฐา นะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมซึ่งก็มีหลายคนนะครับนะก็ในช่วงรอยต่อก็คือคุณวิษณุแล้วก็ต่อด้วยรัฐมนตรีว่าการยุติธรรมคนปัจจุบันเนี่ยนะครับนะหรือนายกแพทองธารอธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็มี2คนครับเพราะเกษียณไปแล้วคนหนึ่งนะครับผบ.เรือนจำพิเศษกรุงเทพหรือบรรดาแพทย์ทั้งหลายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจนะครับนะ แล้วก็บรรดาแพทย์ทั้งหลายที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะจากเรือนจำแพทย์จากเรือนจำแพทย์จากโรงพยาบาลเรือนจำหรือแพทย์จากโรงพยาบาลตำรวจก็ตามนะครับ ครับ ซึ่งบุคคลทั้งหลายเหล่านี้ครับ นะถ้าศาลฎีกามีความเห็นว่าการกระทำของเรือนจำพิเศษกรุงเทพที่ส่งตัวคุณทักษิณไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจนั้นเป็นการกระทำที่ละเมิดอำนาจศาลขัดต่อหมายขังของศาลแล้วก็คุณทักษิณไม่ได้ป่วยจริงเนี่ยนะครับมันก็จะมี after shock ตามมาครับ ผมเชื่อว่าจะมีคนไปร้องนะ ไปร้องนะต่ออาจจะร้องต่อปปช.หรือต่อหน่วยงานต่อศาลไหนก็ตามแต่ครับว่าให้ลงโทษบุคคลที่ผมเอ่ยชื่อมาทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นครับ ส่วนฐานความผิดนั้นก็จะแล้วแต่ครับสถานะของแต่ละคนครับอาจจะมีฐานความผิดตั้งแต่ รู้เห็นเป็นใจนะรู้เห็นเป็นใจ นะในการกระทำความผิด ละเลยการปฏิบัติหน้าที่ ผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตอันเป็นที่ประจักษ์ นะ ร่วมกันกระทำให้ผู้ต้องขังตามหมายขังของศาลไม่ต้องติดคุกตามหมายขัง นะฮะซึ่ง ถ้าบุคคลที่ผมเอ่ยมาเนี่ยเป็นข้าราชการนั้นก็จะถูกส่งไปให้ศาล พิจารณาตัดสินครับ นะ หรือถ้าเป็นนักการเมืองก็ส่งไปยังศาลฎีกาที่ผมว่ามาเนี่ยนะครับ ทุกคนก็จะส่ง แต่ว่าในเบื้องต้นนั้นน่าจะต้องส่งไปที่ปปช.ก่อนครับแล้วปปช.ก็จะพิจารณาว่าจะส่งไปที่ไหนดีครับ ถ้าเป็นข้าราชการก็ส่งไปศาลหนึ่งถ้าเป็นนักการเมืองก็ส่งไปอีกศาลหนึ่งนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามแต่ครับถ้ามีคนไปร้องกับปปช.และปปช.รับเรื่องเอาไว้แล้วครับการชี้มูลนั้นไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่าทุกอย่างมันชัดเจนหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นมติของแพทยสภาหรือคำสั่งของศาลฎีกาก็ตามครับปปช.ไม่น่าจะใช้เวลาในการพิจารณาเรื่องนี้นานครับน่าจะสามารถตัดสินใจชี้ได้เลยครับว่ามีมูลหรือไม่มีมูลครับ แล้วก็ส่งไปยังศาลที่เกี่ยวข้องครับแต่ว่าเมื่อชี้มูลแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่ผู้บังคับบัญชาของคนเหล่านั้นจะต้องดำเนินการก่อนก็คือนะครับถ้าเป็นข้าราชการนั้นผมเห็นว่า ควรจะต้อง สั่งพักราชการหรือถ้าร้ายแรงก็อาจจะสั่งให้ออกจากราชการเอาไว้ก่อนครับ แล้วก็รอผลการพิจารณาของศาลต่อไปนะครับแต่ถ้าผู้บัญชาของบุคคลที่เกี่ยวข้องเหล่านั้นไม่ดำเนินการใดๆเลยนั้นก็อาจจะถูกกล่าวหาว่าท่านละเลยการปฏิบัติหน้าที่ผิดกฎหมายอาญาประมวลกฎหมาย อาญามาตรา 157 ครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องชื่นชมอธิบดีกรมตำรวจนะครับเพราะว่ามีข่าวว่าท่านพร้อมที่จะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาไต่สวนเรื่องนี้แล้วนะครับแต่ว่าผมเห็นว่าไม่ต้องไต่สวนแล้วครับนะคนของท่านนั้นก็คือคนที่อยู่ในโรงพยาบาลตำรวจนั้นก็ถูกเรียกว่า มีแพทยสภามีคำสั่งชัดเจนอยู่แล้วเพียงแต่รอว่าให้มันดำเนินการไปครบถ้วนกระบวนการซะก่อนนะผ่านมือของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก่อนครับว่าท่านจะวีโต้หรือไม่วีโต้ถ้าไม่วีโต้ภายใน10 วันก็เรียกว่ามีผลบังคับใช้ทางกฎหมายได้ทันทีครับท่านก็สามารถจะ ตั้งกรรมการไต่สวนทางวินัยได้ในทันที นะอาจจะให้ออกจากราชการไว้ก่อนเพราะเป็นเรื่องโทษหนักนะครับ พักใบอนุญาตเป็นโรคหนักครับอันนี้ก็ครับสามารถจะทำได้ทันทีนะครับครับนี่คือเรื่องราวที่ผมอยากจะคุยกับทุกๆท่านในวันนี้ครับก็โฟลชาร์ตนี้ดูไม่ยากนะครับ นะว่าไม่ว่าจะไปในเส้นทางไหนก็ตามสรุปอีกทีหนึ่งนะครับนะเป็น flowchart ที่แสดงถึงปลายทางของคุณทักษิณครับ ไม่ว่าจะไปในเส้นทางไหนก็ตามแต่นั้นสุดท้ายเลยนั้นผมว่าอนาคตของคุณทักษิณนั้นน่าจะจบลงตรงนี้ครับนะไม่ว่าคุณทักษิณจะอยู่ในประเทศไทยหรือ ไม่อยู่ในประเทศไทยก็ตามมันก็ต้องจบลงตรงนี้อย่างแน่นอนครับส่วนคุณทักษิณจะตัดสินใจอย่างไรนั้นไม่มีใครรู้ไม่มีใครทราบได้ส่วนศาลฎีกานั้นหลังจากการไต่สวนแล้วศาลฎีกาจะมีคำสั่งหรือมีคำวินิจฉัยอย่างไรนั้นก็ไม่มีใครรู้ไม่มีใครทราบได้เพียงแต่เรา นะวิเคราะห์กันว่ามีความน่าจะเป็นไปได้สูงสุดที่ศาลจะวิเคราะห์หรือมีคำสั่งอย่างนั้นอย่างนี้เท่านั้นเองนะครับครับวันนี้พูดคุยกันก็ใช้เวลาสั้นๆท่านอาจจะไม่เห็นหน้าผมเลยก็ไม่เป็นไรครับเพราะเห็นหน้ากันมาบ่อยแล้วนะจนน่าจะเบื่อแล้วครับก็ดูโฟลชาร์ตนี้นะประกอบคำบรรยายของผมไปก็แล้วกันครับครับวันนี้พูดคุยกันเท่านี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับ